ฉีแล้วมาฉี่เทาเย่ง เย่งแล้วมาเย่งฉีฉี ใครที่สนใจ ID เกมต่างๆนะครับผมแนะนำนะครับนี่เลยครับแอดมินฟินนะครับช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้เป็นการเติมเงินแบบอภิมหาเทพโหดๆเลยครับทุกคน 31,000 บาทอ่ะ 30,000 บาทครับฉีแล้วมาฉี่เทาเย่ง เย่งแล้วมาเย่งฉีฉีหูยมุกนี้ติดปากเลยครับทุกคนจัดไปครับผมแลกหมดเลยนะ3 ล้านทุกคน3 ล้านครับโอ้โหผมบอกเลยนะสุดๆครับผมไม่เคยกดขนาดนี้มาก่อนเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอรับก่อนหุ้ยตอนนี้มันติด 15,000ด้วยได้ icon มาก่อนแล้ว2ใบ ได้ icon อีก3นะเมื่อกี้2 1 2 3เป็น5ครับ icon 5ใบ นะครับแล้วก็ได้อีกชุดหนึ่งอันนี้เป็น6เอา6ใบเอาแม่งไม่ถึงชุดนี้ว่ะ มาไม่ถึงชุดนี้ไม่เป็นไรครับมันเป็นเศษเนาะมันเป็นเศษถ้าเกิดจะได้จะเอาชุดนี้อีกมันก็ต้องประมาณขาดอีก 2,000 กว่าบาทก็เติมอีก 2,000 กว่าบาทก็จะได้ icon อีก2ใบเนาะมันต้องให้เหรียญเป็น 20,000 นะครับก็อีกประมาณ 2,300 อ่ะฉี่แล้วมาฉี่เท้าเหย่ง 30,000 บาทฉี่แล้วมาฉี่เท้าเหย่ง2ตั๋ว 30,000 บาทมึงมา2ตั๋วกูถามจริงเหอะ กด10ก่อนโอเค1ตั๋วนี่โอเค โอ้โหกลางไม่ออกครับทุกคนกลางไม่ออกไม่เป็นไรครับ ไม่ออกไม่เป็นไร200อู้7ใบ7ใบนี่ผมเอาใจสายที่แบบสายเร่งเลยนะผมกดเอาใจสายเร่งนะเพราะเหรียญมันเยอะมาก โอเคโอเคมากลาง109อีกใบหนึ่ง109อีกใบหนึ่งครับฉี่แล้วมาฉี่เทาเย่ง เย่งแล้วมาเย่งฉีฉี มาโอ้เข้ากลางกด100 10ใบ10ใบสัตว์10ใบมาดิฉี่แล้วมาฉี่เทาเย่งมาดิ10ใบครับทุกคน10ใบโอเค10ใบทุกคนได้หมดเลย นะครับใบที่โอ้ icon รัวๆ icon รัวๆทุกคน6ใบ อีก2 10ใบ อันนี้กด200รัวเลยนะ <laughs> อันนี้ผมบอกเลยผมเอาใจสายเร่งเลยนะ มาครับ5ใบ3ใบโอ้แม่งไม่เข้ากลางเลยเหรอวะ3ใบ อ๋อลืมรับ3ใบโอ้ไม่เข้ากลางเลยแล้วเอาละ โอเคเข้ากลางมา1ก็โอเคอยู่ นะครับเข้ากลางไหม ขอเข้ากลางครั้งหนึ่งเข้ากลางไหมเข้าซ้ายว่ะทุกคน โอ้โห เป็นไงเต็มสูบไหมเต็มสูบไหมกด200 100บ้างไหมลอง100บ้างนะ3ใบเองว่ะ แห้งว่ะเฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิด 30,000 บาทอะ icon จากการกดตรงเนี้ยรูปแบบ1รูปแบบ2 icon มันควรจะมาบ้างนะ icon มันควรจะมาบ้างนะถ้าเกิดไม่มาเลยนี่เหี้ยมากเลยเนาะโอ้โหเข้าขวางเดียวเลยวะ กด10ครับ4แล้วมา4เท่าเย่ง4ใบเหรอ4ใบเหรอ4ใบเฮียเริ่มน้อยละ เริ่มน้อยละเริ่มน้อยละไม่ตลกละ โอ้โหไม่เข้ากลางเลยขาดใบหนึ่ง5ใบผมขอลองกดทีละ10บ้างนะผมขอลองกดทีละ10บ้างนะครับทุกคน4 5โอ้โหกดทีละ10แย่ว่ะกดทีละ10แย่ว่ะกดทีละ200ว่ะจากเท่าที่นับนะกดทีละ10แย่ว่ะกดทีละ200นะดูดิ โอเค กดทีละ10ยืนยันครับว่าแย่ว่ะกดทีละ200นะจากการเทสนะ โอเคมา การ์ด icon โอเควู้ฮู้เต็มเต็ม โอ้โหเข้าไม่เข้ากลางให้พี่เลย น้องชายเองไม่เข้ากลางให้พี่เลย ฟินฟินดิ นะครับกด200อย่างนี้ฟินฟินดิ โหที่1แม่ง600ตั๋วน้องชายดูนะอันนี้เติมไปเกือบ 200,000 แล้วยังอยู่ที่2 400ตั๋วห่างจากที่1 200ตั๋วที่1คือแม่งต้องเติมประมาณ 3-4 แสนอะ มึงคิดดูดิ หนักจัดนะครับ ฉี่แล้วมาฉี่เทาเย่ง6ใบโอเค กลางหน่อย ไม่เข้ากลางเลยเหรอ เอ็งจะไม่เข้ากลางเลยเหรอเอ้ยเข้ากลางมา1กลางแม่งเลทแม่งยากไง นะครับ กลางเลทแม่งยากนะครับถีแล้วมาฉี่เทาเย่ง6ใบ6ใบลองกดทีละใบหน่อยนะมันจะเข้ากลางไหมโอเคเข้ามา1เฮ้ยเข้าอีกสักหนึ่งเนี่ยกำไรละเพราะกลางเนี่ยเท่าที่ดูละ แม่งต้องหลายใบหน่อยกว่าจะเข้าขวาเนี่ยง่ายสุดเพราะการ์ดกากสุด <laughs> เข้าจังเลยเวน โอเคเฮ้ยอย่างนี้กำไรแล้วเข้ากลางอย่างนี้ โอเคกลางเดี๋ยวมีแววนะ มีแววนะมีแววได้อีกนะ ฉี่แล้วไม่เดี๋ยวนะกูไม่ตลกละคือถึงแม้มันได้ตั๋วแต่ icon ตรงนี้มึงไม่ให้กูเลยเหรอไอ้ควาย GM ขอโทษครับขอโทษครับด่าเขาควายเฉยแล้วก็บวก5อันเนี้ยไม่ได้เลยมั้งบวก5 TS อะไม่ได้เลยนะ คืองงมากคือมันควรจะได้นะครับสำหรับผมที่ผมมองมันควรจะได้โอเค icon มา icon มาอีกใบหนึ่ง ไม่ได้นับแล้วนะว่ากี่ใบคือเยอะมากครับ icon คือเยอะแบบเยอะสุด เยอะสุดอะไรสุด9ใบโอเคฉีมาฉีเทาเยง เหลืออีก400โห 30,000 บาทกูแป๊บเดียวมาก โอเค icon มาเลยนะ icon มาเลยนะกด3อ่ะ อ๋อลืมเพลิน ฉี่แล้วมาฉี่เทาเยงโอ้โหไม่ได้ว่ะ กลางโอ้โหขวา ผ่านตลอด อีก103ใบ กลางเหอะ icon เว้ย icon เว้ย icon หลายใบแล้วเว้ย เหี้ยคลิปนี้ผมบอกเลยเปิด icon กันเป็นสิบสิบใบเลยนะ icon มากันเป็นสิบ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 ใบครับทุกคน 2,000 สุดท้ายนะครับหรือว่า200เหรียญสุดท้ายนะทุกคน icon ตรงนี้มาหน่อยอยากดูเอฟเฟกต์ ไม่มาเลยครับ icon กับการ์ดบวก8กับดับ70บวก5ไม่มาเลย นะครับอันนี้คือหนักแล้ว อันนี้คือหนักจริง โอ้โหกลางไม่เข้าเลยโอเคก็ดีแล้วที่กลางไม่เข้ามันเข้ามาแล้วผมจะเสียดายไงเพราะว่าตั๋วเราจะหมดเนี่ยมันดันมาเข้า แทนที่มันจะเข้าซ้ายไปให้หมดเนี่ยซ้ายมันก็ขาดไงมึงก็ขุดบ่อล่อปลากูไง ไม่เป็นไรครับทุกคนผมบอกเลยว่าครั้งนี้กดแบบสะใจมาก 30,000 บาทกด200รัวๆนะครับผมไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลยนะมีครั้งนี้แหละนะครับก็ได้ icon ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่า 30,000 บาททั้งหมดจะได้เท่าไหร่นะครับ ไปดูกันในเกมครับผมเนี่ยทุกคนครับมีแลกกงล้ออีกนะเฮีย point มี 3,500 คุยเถอะอย่างเยอะ point มี 3,500 นี้แลกได้หมดเลยนะเนี่ยแลกได้หมดเลย นะครับอันนี้แลกได้หมดเลยเองลองคูณดูแล้วกันครับ 3,577 คูณ 50 177,850 บาทครับ ตอนนี้ก็ 30,000 บาทผมก็รับของมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวงั้นผมขอไปแลกกิจกรรมวงล้อก่อนนะครับเพราะว่าเขายังไม่เคยแลกเลยครับมี point 3,500 ผมขอแลกแบบไอ้พวกเต็งๆไว้ก่อนแล้วกันครับฮอตบวก8อย่างนี้ นะครับ icon อย่างนี้นะครับบวก8 TC 10,000 M ผมแลกมันจริงมันแลกได้หมดแหละเพราะว่า point มันเยอะมาก ผมแลกแม่งชุดเดียวเลยทุกคน แลกแม่งชุดเดียวจ้าบให้หมดเลย นะครับเอาให้หมดครับเอาให้หมด อ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นะครับประมาณนี้ก่อน นะครับ top ประมาณนี้ก่อน นะครับไปเรามาดูการเปิดการ์ดในเกมกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอ อนุญาต รับของก่อนไม่รู้ว่าของมันมาถึงยังนะครับไอ้พวกการ์ดบวก8นะครับไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมมาวัดกันที่เงิน M ก่อนแล้วกันนะว่าเงิน M ได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอจดเงิน M เก่าแล้วนะครับ 162,780 ล้านนะครับ 10,000 ล้านโอเค 30,000 บาทจะได้ M ล้วนเท่าไหร่ เงิน M ทั้งหมดได้ประมาณ 53,000 M ครับ 53,000 M ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาวัดกันที่การ์ดนะครับว่ายังไงเดี๋ยวผมนับ icon ก่อนนะว่ามีกี่ใบนะครับ icon 1ใบ นะครับ2 icon 6ใบ icon อีก5 11ใบทุกคน อีก2 13 14 15 16 17 18 icon 18ใบ เยอะมากครับทุกคนเยอะมากผมขอเปิดแต่การ์ดเต็งๆเด็ดๆไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า การ์ดมันเยอะมาก เอาเว้ย เฮ้ย บวก5 TS ฝรั่งเศส ใครวะ CB โอ้โห มันไม่ใช่พวกวาลานไงถ้าเกิดเป็นแบบพวกวาลานอะไรเงี้ยน่าจะแพงอยู่นะครับแต่นี่ 12,000 ก็โอเคไม่มีการ์ด icon จาก ตรงที่สุ่ม รูปแบบ1แบบ2เลย ไม่มีบวก5ดาบ70เลย นะครับ เอาเว้ย การ์ด icon 19ใบป่ะเมื่อกี้ต่อเลสมา17ใบไปเดอะบอยไม่ใช่วะ CB อันเดอร์ไวเร็วป่ะอันเดอร์ไวเร็วครับ300ล้าน อย่างติ๋มเลย อย่างติ๋มเลยนะครับทุกคนอย่างติ๋มเลย ไปครับบวก7บวก7มาบวก7มาคือตัวอะไรก็ได้ขอบวก7มาก่อน LH โรนโดป่ะบาซินโดวัดบวก7บวก7ได้ไหมบวก7ได้ไหมบวก กูจะหลุด กูจะหลุดถ้าเกิดเป็นบวก7นะมึง ถ้าเกิดเป็นบวก7มา R9 นะครับ มา อันนี้ขอบวก7มาบวก7มาไม่เสียใจ บวก7มาไม่เสียใจครับทุกคน BOE เฮ้ย เนเธอร์แลนด์ CM บวก7ไม่เสียใจจริงเหรอวะ 5,000M เองนะ ขายก็ดูทรงไม่น่าออกนะครับ ขายก็ดูทรงไม่น่าออกนะครับทุกท่านครับ ผมขอมาที่นี่ก่อนแล้วกันนะ2ใบเลย2ใบเลยครับ บวก6มา บวก6มา ฟูเตเหรอ โอ้ฟิโก้บวก5อย่างติ๋มเลยฮะ ติ๋มเกินติ๋มจัดครับ การ์ดติ๋มจัดนะฮะ โอ้โหวันนี้ ต้องดีว่ะผมเปิด4เลยอะผมเปิด4เลยเอาใจสายมือหนัก โอ้โหเหี้ย VTR มากูช็อกเลย อิบบา VTR บวก5แพงสุดในชุดนี้ 7,000 ล้าน กูช็อกเลยมึงเป็น PLH ปีอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ โอ้โหโอเคโอเคโอเค ก็ได้หลักพันอยู่นะก็โอเคนะ โอเคจริงเหรอวะ มาที่ใบนี้ก่อน101โรนัลโดมา ขอโรนัลโดมา ไม่ใช่ละไปเลย เตโอ นี่ครับเตโอครับ แป๊บนึงนะมีการ์ดหลงเหลือจากข้างล่างไหมเอ่ย นะครับนี่ใบนี้ มา เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โหหนักแล้ว หนักแล้ว102 8ใบไปทุกคน102 8ใบไปดูดิตัวท็อปมันจะมาไหม เฮ้ย โอ้โหไม่ใช่ว่ะ เยอรมันคิมมิดเหรอ โอ้คิมมิด ฮิตกระเบื้อง โอ้โหแต่ละตัว 200M บวก8เลย บวก8เลยอันนี้เปิดแบบไม่ดีลาเลยนะไม่มีพิธีรีตองเลยเอาหน่อยมาหน่อย เอ้ย GR โอ้พอ เบนดี้หุ้ย
ว้าว
10,000M เลยเหรอขอปีฮอต อุ้ย GM จะไม่ให้ปีฮอตเลยเหรอเฮ้ยปอกบา ไม่ใช่ว่ะ RM ว่ะโอ้เดมเบเล่ครับทุกคน 9,000 ล้าน เอ้ย GM ให้ผมหน่อยก็ไม่ได้นะตัวดีๆอะครับผม นะครับ GM โอ้ขอหน่อยก็ไม่ได้ เฮ้ย วิเซล อันนี้ได้การ์ดไม่ค่อยดีละ นะครับเพราะว่า มันอยู่ที่ดวงละการ์ดเอื้ออาทรมันเน้นเปิดเยอะละการ์ดพวกเนี้ย นะครับก็ทุกคนครับเดี๋ยวผมคงต้องไปที่การ์ด icon แล้วแหละนะครับแต่ก่อนเปิด icon ผมขอมาซัดที่บวก8พวกนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ไปเฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อนบวก8ขอไปที่ draft ก่อนแล้วกันครับการ์ด draft การ์ด draft มีเยอะมาก draft 70 draft 50อะไรอย่างเงี้ยเอา101ก่อน ยิงการ์ดดีๆเหลือเยอะการ์ดดีเหลือเยอะเอาให้หมด เอาให้หมดครับ เบอร์10หรอ สเปนโมเรโนไม่ใช่ว่ะโรดี้ โอ้โห อย่างกาก มืออย่างกากครับตอนนี้ทุกคน ก็มาที่ draft 70แล้วกัน นะครับ กี่ใบเนี่ย2ใบไปเลย นะครับ2ใบไปเลยครับทุกคน เฮ้ย อาเจนเหรอซานิดไม่ใช่กองหน้าอาเจน โอ้มาติเนสพันล้าน โอ้อาสปาร์ต draft 50อยู่ไหนเอ่ย draft 50แบบจุใจเลยว่ะ15ใบทุกคนกูไป10ใบเลยกูไม่เคยคิดจะเปิดเลยนะ draft 50แบบ10ใบอย่างเงี้ยทุกคนผมไม่เคยเลยนะเว้ย เฮ้ยเบอร์7ป่ะโอโปแลนด์โอเลวานดอฟสกี้โอเคอยู่ โอเคอยู่โอเคอยู่แต่มันไม่แพงอ่ะเลวานปีเนี้ย โอวารานมา2ซูชิ โอ้โหเดยจอง5ใบไป สะใจแบบเต็มอิ่ม สะใจแบบเต็มอิ่ม เนเธอร์แลนด์ว่ะ CAM โอ้ โอ้ โอซัวเรสโอ้แองเจลิโนมาเบิล ถือว่า มีแวว มีแววก็คือมือเกลือนะครับ draft บวก8 TT ต้องคัดป่ะทุกคน คัดนิดนึงก็ได้นะผมขอคัดนิดนึงแล้วกันนะครับนี่ซีแมนอ่ะจบ ประมาณนี้แล้วกันทุกคน มาทุกคนหลังจากคัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว draft 100 TT บวก8แลกมาจากกิจกรรม reward ขอไป กุลิตกะเฮียแล้วตัวมาไม่ใช่ละบาซิน CM เปาลินโญ่เหรอ พลัง102พลัง102 <laughs> พลัง102ครับทุกคน ขอมาเปิดที่การ์ดยังไม่ต้องคัดก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณครับจาก donate ครับ บวก GR อีกแล้วเหรอ อเมริกาเหรอ พูลิสิต เฮ้ยพูลิสิตนะ พูลิสิตเชลซีนะทุกคน เอาเหลืองอยู่ นะครับ การ์ดนี้ต้อง draft ไหม draft เถอะนะครับมากันที่ GR บวก8นะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอ draft สักครู่นะครับ โอเคทุกคนหลังจากที่ผมคัดเสร็จแล้วนะผมบอกเลยการ์ด draft พวกเคียเนี่ย แม่งเหนื่อยที่คัดจริงๆเว้ย แม่งเหนื่อยที่คัดมากๆแล้วพอกูคัดมาตั้งนานเดี๋ยวดูดิว่าจะเปิดได้ตัวอะไร นะครับดอมาลูม่ามาตอนนี้คนรับอยู่เยอะเอาโอ้ไม่ใช่ว่ะ เยอรมันครับทุกคน CF เยอรมันเกเซ่มุลเลอร์โอเคมุลเลอร์ พลังไม่แย่นะครับผมบอกก่อน มุลเลอร์น่าจะขายออกอยู่ 9,000 โอเคจริงเหรอวะ มาครับทุกคน TC ครับบวก8ครับก็ต้องคัดเหมือนเดิมครับ มาทุกคน ดับ100 TC ครับบวก8กดที่เลข1กดที่เลข1ครับ R9 มา UC มาโอ้ไม่ใช่ละอังกฤษว่ะ CM อังกฤษเจอหลาดวะ40,000นะ 40,000นะ อันนี้ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าได้เลยครับถือว่าได้เลยครับทุกคน ต่อไปครับทุกคนการ์ดดาบ100เฮียคัดหนักๆเลยอันเนี้ยกูบอกเลย มาครับทุกคน หลังจากที่คัดนักเตะเรียบร้อยแล้ว นะครับตัวบั๊กมา ตัวบั๊กมา อย่าเอาตัวปกติเลยครับเอาตัวบั๊กดีกว่า โอ้โหที่แม่งตัวปกติมาว่ะวิ่งมาเลย มาคินยอสบวก8มาคินยอสกูว่านะ 7,000M ใครจะซื้อ พลัง96บวก8มา ดับ200ปีฮอต อันนี้ผมไม่คัดเลยนะปีฮอตผมไม่คัดเลย โรนัลโดไป กุลลิตไปครับ โห UL ไม่ใช่ละ เควินเดอร์บอยเหรอ เควินเดอร์บอย 70,000โอเค โอเค ยูฮูเควินเดอร์บอย ทุกคนเควินเดอร์บอยเนอร์ ทุกคนครับสุดท้ายแล้วครับ icon 2ใบ นะครับ3ใบ4ใบ5ใบ6ใบ ไก่10ใบ16ใบ17ใบ ทุกคนครับ icon 17ใบครับ สุดท้ายนี้ปิดฉากด้วย icon 17ใบ ตอเลสไปอันนี้มันมีผสม TS นะอาจจะไม่ได้ icon หมด icon ว่ะแต่โกว่ะปีเตอร์ชไมเคิลไม่ใช่ซีแมนว่ะ ไอ้เหี้ยซีแมนว่ะทุกคน ใบแรกประเดิมมาอย่างสวยเลยว่ะ อันนี้ TS โอ้ไปเลยซาร่า 2,000M โอ้ซาร่าแพงกว่าซีแมนนะเมื่อกี้ <laughs> ซาร่าแพงกว่าตำนานครับทุกคน นี้พอเลย ไป2เลยแล้วกัน ไป2เลยแล้วกัน โอ้โหโก ไปโอบักไปนอน 900M มา ต่อไป105ไป เน้นๆ โอ้โห105เดปายว่ะ ขอโดได้ไหมอะ โอ้โหไม่ใช่ว่ะ เดปายเหรอ ส่งใบติดเหรอ ฮะ ส่งใบติดเหรอครับต่อไปครับทุกคน icon แท้ๆละ ประเดิมสวยๆหน่อยนะ ประเดิมสวยๆหน่อยนะครับ ใบแรกจัดไป ใบแรกจัดไปครับ ตัวดำๆเบอร์6เนเธอร์แลนด์ CDM ไลกาด110 28,000
ว้าว
พลัง110เว้ย การรวมได้พลัง110 28,000โอเคอยู่แฟรงค์ไลกาดนะครับ ต่อไปครับทุกคน เรามาที่การ108ขึ้น ไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่งครับ เฮ้ย อิตาลีคานาวาโลโอเคอะไรตีบวกชั้นดี109 109 หมื่น M อะไรตีบวกชั้นดีครับ อะไรตีบวกชั้นดี เต็มเปมจุกจุกผมบอกเลยวันเนี้ยเฮ้ย เบอร์4เปิดตีแน่เลยโอ้ยเป๊ปเป๊ปไหมเฮ้ยเอียโล เอียโลโอเคโอเคจริงเหรอวะ กูโอเคทุกตัวเลยนะ ต่อไปครับทุกคน195ใบครับ195ใบครับ ไปก่อนหนึ่ง เฮ้ยเบอร์อะไรอะ บาซิน คาร์ลอสไม่ใช่ กาลินชาโอเค111อะไรชั้นดี อะไรชั้นดีเลยแสน M มาหน่อยเหอะ ด็อกบาโดเอ้ยไม่ใช่โดโอปูโยว่ะ ด็อกบาอองลีตอเลส เบิร์กแฮมเอ้ยแบ็คแฮมไม่ใช่เบิร์กแฮมเดี๋ยวเบิร์กแฮมแม่งมากาก โอ้โหเบอร์20บวกเยอรมันเหรอ RB เยอรมันใครวะเฟลิลา เชี่ยเอ้ยเปิด icon จนมันมือเลยแต่ของดีๆไม่มาเลยจริงเหรอวะ อิตาลีเดลเปียโลครับอเล็กซานโดครับทุกคน มันไม่มีตัวใช้งานเลยว่ะไปมาการ์ดกากสุดได้รายการดีสุดเลย เบอร์14อองลี โอ้ไม่ใช่ว่ะโยนครับ เบอร์14มาผมอองลีไปก่อนเลยนะโยนครับก็โอเคครับมันแพงอยู่เชี่ยผมอองลีก่อนเลยนะ ทุกคนครับเดี๋ยวนะ17ใบเหลือ2ใบแล้วอะ เร็วมากครับทุกคน110ตอเลสไม่ใช่อยู่การนี้นี่หว่า ต้องอองลีแบ็คแฮมอะ เบอร์14อองลีโอ้โหเหี้ยตัวซ้ำ โยฮันคอย แต่มันก็ยังดีนะมันยังดีกว่าที่ได้คิดได้โรเบโตคาร์ลอสนะ มันยังดีนะก็ได้โรเบโตคาร์ลอสนี่คือแบบ ไปเบอร์14มาอีกทีนึงแต่ขอเป็นฝรั่งเศส ไม่ใช่แล้วว่ะคาร์ลอส
แช่แช่
สัตว์เอ้ยก็ได้โรเบโตคาร์ลอสนี่คือแบบ ปิดท้ายซะสวยงามเลย นะครับ ปิดท้ายคาร์ลอสกูซะสวยงามเลยสำหรับ 30,000 บาทนี้นะครับ ก็ นี่ครับทุกคน อันนี้คือผลประกอบการจากการเติมไป 30,000 บาทนะครับทุกคนครับ ก็ได้ประมาณนี้ นะครับลองดู นะครับก็ถามว่าคุ้มไหมผมว่ามันก็คุ้มในแง่ 30,000 แหละนะครับนักเตะมันก็มาค่อนข้างเยอะมากนะครับ มันมาค่อนข้างเยอะมากนะครับก็ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กดติดเป้งให้พี่ด้วยครับขอบคุณครับ